สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คุณอยู่กับผมโดมจากช่อง GoodBullet Channel ครับ ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปนานไม่ได้เจอกันนานเลย คลิปก่อนหน้านี้ที่ทุกคนดูไปนะครับ ก็จะเป็นคลิป vlog จากงานรับปริญญาแล้วก็งานซ้อมใหญ่ที่ไปเข้าร่วมงานรับปริญญามา แน่นอนครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาทำคลิปรีวิวของขวัญรับปริญญาที่ผมได้มาจากทั้งตอนถ่ายรูปหมู่ซ้อมย่อย ซ้อมใหญ่รวมถึงวันรับจริง เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าได้รับอะไรมาบ้างนะครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์จะอวดของที่ได้นะ บอกตรงนี้ก่อน แต่มีจุดประสงค์ที่ว่าอยากจะขอบคุณคนที่มอบของขวัญให้กับเรานะครับ โดยที่เราก็อยากทำเป็นคลิปขอบคุณ1คลิปแบบนี้แหละ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าใครมอบอะไรให้เราบ้างนะครับ แล้วก็อยากจะบอกขอบคุณผ่านคลิปนี้นะครับสำหรับทุกๆคนที่มอบของขวัญให้กับเราด้วยนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด 4 วันเนาะ มีซ้อมย่อยนะครับ ถ่ายรูปหมู่ ซ้อมใหญ่ แล้วก็วันรับจริง ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้หยิบมารีวิวทุกชิ้นนะครับ เพราะว่าบางชิ้นเนี่ยเราก็มีใช้ไปบ้างแล้วนะครับ หรือบางชิ้นเนี่ยก็มีรับประทานไปบ้างแล้ว แต่เดี๋ยวจะพูดย้อนหลังกันไปให้ว่าเรานึกออกนะ เรายังจำได้อยู่ แต่ถ้าของขวัญของใครที่เราลืมบอกไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณด้วยเช่นกัน ชิ้นแรกที่คิดว่าจะขอขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มอบดอกไม้ให้ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้รวมถึงดอกไม้แห้งนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลย เพราะว่าณตอนนี้ดอกไม้แห้งแล้วก็ช่อดอกไม้เนี่ยก็คือเก็บไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่แจกันได้ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์ก็ประมาณนั้น แต่ก็ขอบคุณครับ เพราะว่าดอกไม้ก็คือสัญลักษณ์แห่งการแสดงความยินดีเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยเช่นกัน ถ้าถามว่าใครมอบดอกไม้ให้บ้าง เดี๋ยวแปะภาพตรงนี้ ติ๊ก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 เหนื่อยคนตัดอีก <laughs> ทีนี้ชิ้นถัดมานะครับ ไม่ได้เรียงวันแล้วกันว่าเราได้ชิ้นไหนจากในวันไหนบ้าง เดี๋ยวลองไล่ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากชิ้นนี้ก่อน อันนี้เป็นพลูด่าง นี่ อันนี้ได้มาจากน้องมุกนะครับ น้องมุกจบปริญญาโทที่จุฬานะครับ ก็ให้ของขวัญเป็นพลูด่างมา ก็ขอขอบคุณนะครับน้องมุก อันนี้ก็เป็นพลูด่างนะครับ ชิ้นแรกได้รับมานะฮะ ชิ้นถัดมาครับ อันนี้จากน้องฟ้าเฟิร์น เป็นดอกไม้ น้องดอกไม้น่ารัก ทัดหูได้ เดี๋ยวทัดหูไว้ โอเค อันนี้ดอกไม้นะ อันนี้ขอขอบคุณน้องฟ้าเฟิร์นนะครับ น้องฟ้าเฟิร์นตอนนี้ก็ทำรับจองบัตรคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถใช้บริการน้องเขาได้นะ น้องเขากดบัตรไวมากนะครับ ลองไปใช้บริการดู ชิ้นถัดมาครับ เป็นชิ้นนี้ นี่แอลกอฮอล์สเปรย์รูปหัวใจนะครับของน้องไอไอนะครับของน้องไอนั่นเองนะครับน้องไอครับเป็นรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องในมหาลัยนะครับให้เห็นชัดๆเลยใช้แล้วนะครับอันนี้ใช้แล้วนะฉะนั้นใครซื้ออะไรให้ใช้จริงนะครับใช้จริงทุกชิ้นนะก็ขอขอบคุณน้องไอนะครับแอลกอฮอล์ทุกชิ้นนะฮะเป็นไงครับรีวิวคอนเทนต์แบบนี้ก็รีวิวได้นะทุกคนใครอยากที่ทำ YouTube เนี่ยลองทำคอนเทนต์ง่ายๆแบบนี้ทำได้นะครับชิ้นต่อมาครับต้องให้เป็นรูปกล่องแบบนี้แล้วกันเนาะอันนี้แกะแล้วนะครับของเพื่อนชื่อนุกนะครับIG สนุกคาเซจำได้อันนี้ก็คือเพื่อนให้มาแล้วนะครับอันนี้ก็มีใช้ไปแล้ว อันนี้กินไปแล้วเป็นขนมนะครับขนมเหมือนเป็นขนมจากแบบขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอร่อยเหมือนกันอร่อยนะฮะก็ทานไปเรียบร้อยหมดไปแล้วแล้วเขาก็ใส่เป็นการ์ดแล้วก็เหมือนจะมีเป็นเทียนหอมเดี๋ยวนี่เหมือนจะเป็นอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนี่อันนี้ของเพื่อนนะครับ อันนี้เพื่อนนุกให้มานะครับแล้วก็จะบอกว่างานแบบนี้มันก็ดีตรงที่เราได้กลับมาเจอเพื่อนที่แบบว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้วอะแต่ว่าเราได้มีโอกาสเจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ดีใจเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณนุกด้วยเช่นกันนะครับมาดูชิ้นถัดมาเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรมาดูกันชิ้นถัดมาเป็นเจ้าเด็กคนนี้เลยนี่น้องฮอทดอกนะครับนี่อันนี้น้องพรีมให้มานะครับน้องพรีม CHE นะครับ CHE ปี 4 ตอนนี้นะครับก็ให้น้องตุ๊กตาตัวนี้มาจะบอกว่าเราเป็นคนชอบตุ๊กตามากชอบตุ๊กตามากๆได้ตุ๊กตามาก็จะมาเป็นแบบเด็กๆในครอบครัวอะไรอย่างนี้นี่อันนี้ก็ตั้งชื่อว่าน้องฮอทดอกนี่น่ารักไหมเป็นน้องคนเล็กตอนนี้เลยนะครับฮอทดอกสวัสดีฮอทดอกสวัสดีแฟนคลับกูบุเลต
สวัสดีครับได้ออกคลิปด้วยอ่ะดีใจ ไปแล้วนะ
นะครับก็ขอบคุณน้องพีมด้วยนี่ก็เป็นของขวัญชิ้นน่ารักมากเลยนอนกอดได้ทุกคืนเลยนะครับขอบคุณมากนะน้องพีมชิ้นต่อมาเป็นของเพื่อนนะครับชื่อโดนัทนะครับก็ให้เป็นถ้วยรางวัลนะครับถ้วยรางวัลเรียนจบนะอันนี้ก็สวยดีนะครับน้องก็มาประดับห้องไว้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนไว้เช่นกันนะครับก็สวยเหมือนกันอันนี้นี่จบเป็นรูปตัว V นะครับ V มาจากคำว่า Victory เราต้องรีวิวตรงนี้ไหมไม่ต้องก็ได้มั้งนะฮะก็อันนี้ก็ของเพื่อนนะครับเพื่อนให้มาก็ขอบคุณโดนัทด้วยนะครับต่อมาเป็นของ รุ่นน้องในแลบนะครับรุ่นน้องในแลบที่ตอนนี้ทำแลบอยู่นะครับเป็น น้ำหอมนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ใช้แต่งกลิ่นเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็น Jo Malone นะครับอันนี้ก็เขาบอกว่าเป็น Aroma Therapy นะครับก็ใช้ดับกลิ่นในรถได้อะไรอย่างนี้นะครับก็จริงๆอันเนี้ยคนที่ให้คือน้องชินนะครับน้องชินให้มาน้องชินให้อันเนี้ยมาคู่กับธูป ไอไข่ ธูปไอไข่ใช้แล้วนะครับเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยนะฮะก็ตอนนี้ก็ได้ใช้เรียบร้อยก็ขอบคุณน้องชินอีกเช่นเคยนะครับชิ้นนี้นะฮะโอเคชิ้นถัดไปนะฮะเป็นชิ้นนี้อันนี้เป็นป้านะครับป้าจิ๊บให้มานะฮะก็เป็นนาฬิกาป้าจิ๊บบอกเป็นนาฬิกาสวิสให้นาฬิกาสวิสมานะครับก็สวิสจริงๆนะครับสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับก็สวยๆใช้จริงนะอันนี้ได้ใช้จริงตั้งปลุกตั้งแต่ขึ้นปีใหม่มาใช้เรือนเนี้ยตั้งปลุกแล้วคือแบบไม่ได้ตื่นแค่เราอะตื่นทั้งบ้านขอขอบคุณป้าจิ๊บนะครับของขวัญนะฮะแล้วก็ป้าจิ๊บให้เหมือนเป็นเงินมานะครับก็ขอขอบคุณป้าจิ๊บด้วยนะครับชิ้นถัดมานะครับที่ขอขอบคุณเลยนะครับแก้วนะครับเป็นแก้ว KMU TNB นะครับอันนี้ก็ใช้แล้วเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนแก้วเก็บความร้อน อันนี้อาจารย์นัทให้มานะครับอาจารย์นัทสอนอยู่คณะบริหารธุรกิจนะครับ อันนี้ของอาจารย์นัทนะครับก็ตอนนี้ได้ใช้เหมือนกันนะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์นัทเช่นกันนะครับเป็นกระติกน้ำสวยๆเลย2ชิ้นถัดมานะครับเป็น2ชิ้นนี้แก้ว Starbucks นะครับเป็นแก้วจาก Starbucks นะครับของอาเก๋และน้องไหมแล้วก็อาอาร์ตนะครับก็เป็นของขวัญจากครอบครัวนะครับก็อันนี้ก็แก้วสวยมากอันนี้ได้ใช้จริงเหมือนกันแล้วก็แบบว่าเวลาไปทำงานก็จะใส่น้ำไปกินนะฮะก็มีแก้วใช้นี่เป็นคนบ้าแก้วเหมือนกันเวลาที่ซื้ออะไรก็จะดูว่ามีโปรโมชั่นแถมแก้วไหมเราก็จะเอามานี่ครับได้แก้วมาเพิ่มนะครับเป็นแก้ว Starbucks สวยๆขอขอบคุณอาเก๋อาอาร์ตแล้วก็น้องใหม่ด้วยนะครับ โอเค ชิ้นถัดไปนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะ อันนี้ก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะครับ ชิ้นนี้ให้โดยแม่เอนะครับ แม่เอก็เป็นเพื่อนของแม่แล้วก็พ่อด้วยนะครับ แต่เราก็นับถือเป็นแม่คนหนึ่งนะครับ เราก็เรียกแม่เอนะฮะนี่ให้ของขวัญเป็นชิ้นนี้มานะครับ ก็เปิดมาเป็นอันนี้นี่ปากกาปาร์เกอร์นั่นเองนะครับ เราต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำรีวิวคลิปหนึ่งกับปากกาปาร์เกอร์นี้รอดูคลิปหน้าได้เลยนะครับ ถัดมาก็เป็นชิ้นนี้ครับ กระเป๋าสวยๆนี่กระเป๋าสวยๆจากน้องฝนนะครับ น้องฝนเป็นน้องในแลบนะฮะ ได้กระเป๋าสวยๆมา นี่ก็เป็นกระเป๋าน่ารักมาก ตอนที่น้องฝนให้มาก็มีขนมข้างในด้วยนะครับ เป็นขนมเล็กๆนะครับ ให้มาก็สวยๆเหมือนกัน ก็ขอบคุณน้องฝนนะครับ อันนี้ได้มานะครับ มาม่าเป็ดพะโล้นะฮะ อันนี้ของน้องน้ำให้มานะครับ อันนี้น้องน้ำให้มาน่ารักน่ารักนะ เป็นมาม่าเป็ดพะโล้ขอบคุณน้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กินนะ เดี๋ยวกินแน่ รอดูเลย แล้วก็มีอันนี้เป็น hand cream hand cream นะครับ hand cream น้องนัตตี้ให้มานะนี่อันนี้ hand cream น้องนัตตี้ให้มาขอบคุณน้องนัตตี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเหมือนเป็นของแจกจากรุ่นน้องป.ตรีของ วิศวะเคมีนะครับ ที่เขาเหมือนจัดบูธจัดอะไรอยู่นะฮะ ก็เป็น แจกเทียนหอมให้กับพี่บัณฑิตที่จบแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่ อันนี้ก็เป็นน้องๆแจกมาให้นะครับ ขอบคุณทางคณะวิศวะเคมีด้วยนะครับ ชิ้นถัดมาอันนี้ก็น่ารักอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเป็นตัวแปะข้างหลังโทรศัพท์นะครับคนที่ให้ก็เป็นน้องแป้งนะครับ น้องแป้งรุ่นน้องวิศวะอุตสาหกรรมนะครับ IE ก็อันนี้ก็ได้เจอแล้วก็ทำให้ได้เจอน้องแป้งด้วยได้กลับมาเจอน้องแป้งด้วยสวยๆเลยเป็นลายชุดครุยนะครับของมจพเลยนะครับ น้องแป้งก็บอกว่า congratulation ยินดีมากๆ จบโทแล้วนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ทำนะก็ขอบคุณน้องแป้งด้วยขอให้น้องแป้งมีความสุขในการทำงานนะครับ อันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวน่าจะได้ใช้เร็วๆนี้นะครับ ได้แปะแน่นอน ชิ้นถัดมานะฮะเป็นบรรดารูปโพลารอยด์ครับทั้งหลายนะฮะก็จริงๆได้เนี่ยอันนี้เป็นรูปโพลารอยด์อันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะจริงๆได้โพลารอยด์รวมๆกันนะเกือบ10ใบเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นอันนี้ของน้องพิมพ์นะครับน้องพิมพ์ทำเป็นกรอบมาให้ก็สวยๆเลย เหมือนถ่ายตรงนั้นแล้วก็ใส่ตรงนั้นเลยนะฮะอันนี้ก็สวยๆขอบคุณน้องพิมพ์นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับเหมือนจะมีน้องฟ้าเฟิร์นมีพี่จี้เพชรมีพี่หยกนะครับแล้วก็เหมือนจะมีอีกเยอะเลยที่ถ่ายเป็นโพลารอยด์ให้มานะครับก็ขอบคุณรูปโพลารอยด์ทุกๆใบเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ชิ้นถัดมาขอเป็นชิ้นนี้ละกัน ชิ้นถัดมานี่จะเป็นชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับเริ่มจากชิ้นนี้ก่อน นี่อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาน้องหมีนะครับน้องหมีใส่ชุดครุยมจพนะครับอันนี้ให้โดยเฟิร์นนะครับเฟิร์นเป็นเพื่อนเรียนป.ตรีนะครับแล้วก็น้องสาวของเฟิร์นก็รับปริญญาตรีปีนี้ด้วยนะครับเฟิร์นจบป.โทมาในปี 2563 ก็คือเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะฮะก็อันนี้เฟิร์นให้ของขวัญนะครับเป็นน้องหมีมาก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเฟิร์นมากๆนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มานะฮะเป็นตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกชอบตุ๊กตามากใครให้ตุ๊กตานี่คือแบบโอ้โหชอบน้องหมีตัวใหญ่ทักทายหน่อยสวัสดีครับ <laughs> นะฮะอันนี้ก็เป็นน้องหมีนะครับน้องหมีชุดคุยตัวใหญ่อันนี้แม่เล็กให้มานะตัวใหญ่มากเลยน่ารักมากนะครับขอบคุณแม่เล็กมากนะฮะแล้วก็น้องหมีตัวนี้ก็นอนด้วยทุกคืนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็เป็นของน้าออนแล้วก็ออมนะครับออมก็คือแฟนผมเองนะฮะก็ทำเป็นพวงมาลัยแบงค์มาให้นะครับก็ให้เห็นแบบๆแล้วกันนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็ขอบคุณครอบครัวของออมด้วยนะครับที่ทำของขวัญชิ้นนี้มาให้นะครับของขวัญของแม่ก็เป็นเหมือนเป็นซองนะครับซองแตะเอียนะครับให้เป็นของขวัญนะครับก็ขอขอบคุณทั้งพ่อแม่แล้วก็แม่หมีด้วยนะครับแล้วก็2ชิ้นสุดท้ายนะครับจริงๆอันเนี้ย2ชิ้นเนี้ยก็คือได้ในวันที่ถ่ายเลยแล้วก็จริงๆวันที่ถ่ายเนี่ยคือวันที่28 มกรานะครับก็คือหลังจากรับปริญญามาประมาณ3อาทิตย์แล้วก็คือเพิ่งได้รับชิ้นนี้นะครับก็เป็นหนังสือนะครับจากพี่มีนหนังสือพี่มีนชื่อ Dream Cafe นะครับกาแฟ1แก้วความฝัน1ช้อนชานะบอกเลยครับใครซื้อหนังสือให้เราทำรีวิวให้แล้วถ้าคุณอยากจะเอางานหรือว่าธุรกิจอะไรของคุณอะมาช่วยมาให้เราช่วยโปรโมทอะซื้อหนังสือมาแล้วเดี๋ยวเราช่วยโปรโมทผ่านการรีวิวหนังสือเลยนะครับอันนี้พี่มีนนะครับก็ให้เป็นหนังสือเล่มนี้มาเดี๋ยวเล่มเนี้ยทำรีวิวแน่นอนทำรีวิวทำเป็นสรุปเนื้อหาทำเป็นกู๊ดรีวิวทำเป็นกู๊ดป้ายยาอะไรเดี๋ยวทำแน่นอนนะครับแล้วก็เราจะนับว่าพี่มีนเหมือนเป็นสปอนเซอร์เราคนหนึ่งนะครับในการซื้อหนังสือให้ก็เดี๋ยวใครอยากมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราซื้อหนังสือให้เราแล้วเดี๋ยวเราจะทำรีวิวให้นะครับอันนี้ก่อนอื่นขอบคุณพี่มีนก่อนนะครับเล่มนี้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะก็จะเป็นชิ้นนี้ครับอันนี้ก็นี่อันนี้เพื่อนอุให้มานะครับเพื่อนอุนะครับให้มานะก็เป็นของจาก B2S ยังไม่ได้แกะเลยนะครับได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเดี๋ยวแกะเลยนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะบรรจงนิดนึงฉันว่าเราต้องเป็นหนังสือหนังสือนี้ฉันก็อยากได้เหมือนกัน เดี๋ยวทำให้อีกเช่นเคยนะครับนี่ครับได้หนังสือเล่มนี้มา หนังสือดีมากเลย Into the Magic Shop นะครับเราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจเล่มนี้เดี๋ยวทำรีวิวให้อีกเช่นเคยนะครับทำเป็นกู๊ดรีวิวกู๊ดป้ายยาทำเป็นอะไรเดี๋ยวทำให้แน่นอนแล้วเดี๋ยวเราจะนับว่าอุและเพื่อนเราหรือเพื่อนเราเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับก็เดี๋ยวทำรีวิวให้แล้วก็ขอบคุณทั้งอุแล้วก็พี่มีนด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหนังสือ2เล่มนี้เดี๋ยวทำรีวิวให้แน่นอนนะโอเคครับจบกันไปกับการรีวิวของขวัญในการรับปริญญาในการรับปริญญาโทในปีนี้นะครับก็ขอขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้นขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ได้มาเจอเรานะครับทางของขวัญของคุณเนี่ยจะอยู่ในคลิปนี้หรือไม่ได้อยู่ในคลิปนี้หรือว่าวันนั้นจะได้มาถ่ายรูปเฉยๆก็ตามนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับคือทุกคนอะที่มาหาเราอะเหมือนแบบมาทำให้จุดเริ่มต้นในปี 2023 เราอะมันเริ่มต้นได้แบบมีความสุขแล้วก็อิ่มเอมมากๆนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือเรามาตลอดแล้วก็คอยให้กำลังใจเรานะครับแล้วก็บอกว่า โดมเนี่ยจบโทได้ มันเคยมีจุดที่เราแบบรู้สึกเครียดรู้สึกแบบ เหนื่อยเคยร้องไห้กับการเรียนป.โทก็ แต่เขาก็คือให้กำลังใจเราตลอด แล้วก็คอยช่วยเหลือเรา support เราตลอด ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะครับ ในการที่ให้กำลังใจเรานะครับ โอเคครับ จบกันไปกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนคุณดูต่อ และอย่าลืม Subscribe ให้กับช่อง GoodBullet Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ